สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ งานเสื้อทีมเสื้อกีฬานะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวกับงานเสื้อขับมอไซค์เสื้อขับมอไซค์เสื้อขี่มอไซค์เสื้อบิ๊กไบค์เสื้อ Forza Club นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะจาก Forza Club นะคะนวนคร สองศูนย์สองศูนย์ นะคะ ที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะสำหรับรอบนี้เป็นงานสั่งเพิ่มนะคะ เพราะว่าพี่ๆเคยสั่งงานเสื้อของที่ร้านไปแล้ว แล้วรอบนี้ก็สั่งเพิ่มเข้ามา มีทั้งเสื้อทีม เสื้อทีมก็คือเสื้อตัวนี้นะคะ ที่มีสีแดงขาวดำนะคะ เสื้อตัวนี้เรียกว่าเป็นเสื้อขับมอไซค์ก็คือเสื้อที่เป็นตัวข้างในนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่าเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ตคือสองตัวนี้นะคะที่เป็นสีดำ จริงๆแล้วด้านข้างลำตัวเขาจะมีแถบที่เป็นสีส้มด้วย เหมือนกับลายของแขนเสื้อนะคะ แต่ว่าพอเราหันด้านหน้าตรงอะค่ะ เลยมองไม่เห็นแถบสีส้ม งานจริงจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตจะเป็นสีส้มดำค่ะ แล้วก็มี hood ด้วย เป็นแจ็คเก็ตเต็มตัวเลย รูดซิปได้นะคะ ส่วนงานเสื้อขับมอไซค์นะคะ จะเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนยาวค่ะ ด้านหน้าจะเป็นสีแดงขาวแล้วก็ดำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆกันนะคะ มาดูที่ด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ เริ่มจากคอเสื้อเลยค่ะ เป็นคอกลมนะคะ สีดำ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ ที่เป็นโลโก้ของ Honda นะคะ ก็คือยี่ห้อของมอไซค์ของพี่ๆนั่นเอง และฝั่งนี้นะคะ จะเป็นโลโก้ทีมค่ะ ของเอ่อ Club Forza นะคะ แล้วก็ที่สวยมากๆเลยก็คือตรงนี้ค่ะ ด้วยพื้นเสื้อนะคะ ที่จะเป็นแดงขาวดำแล้วอะค่ะ พอตัดด้วยสีตัวหนังสือ สีตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีการเล่นรองพื้น แล้วก็มีการตัดขอบทำให้ตัวหนังสืออะค่ะ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความสวยเพิ่มเติมนะคะ ก็คือตรงตำแหน่ง ตำแหน่งแขนเสื้อนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแขนเสื้อ แขนเสื้อของพี่ๆก็คือเท่มากเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แขนเสื้อไม่ใช่สีดำอย่างเดียวนะคะ แต่จะเป็นดำแล้วก็พาดด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็ความพิเศษเพิ่มนะคะ จะเป็นแขนแบบนี้ แขนแบบนี้เรียกว่าแขนจั๊มนะคะ ก็คือว่าพอเราใส่ใส่แขนเข้าไปปุ๊บ ตรง ตรง <laughs> ตรงแขนจั๊มตรงนี้ค่ะ เขาจะอยู่บริเวณข้อมือพอดี ล็อกอยู่ที่บริเวณข้อมือนะคะ อันนี้จะเป็นแขนจั๊มนะคะ ถ้าแขนปล่อยก็คือจะไม่มีงานจั๊มอยู่ตรงนี้ พอใส่แล้วเขาก็จะสบายสบายข้อมือหน่อยจะไม่ได้เข้ามือมากนะคะ อันนี้คือแขนจั๊มสำหรับใครที่ทำเสื้อแขนยาวนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะว่าอยากได้แขนจั๊มหรือแขนปล่อยนะคะ ระบุได้เลย นี่นะคะคืองานแขนเสื้อ งานแขนเสื้อก็เท่นะคะ จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ หุ่นยนต์เท่ๆ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะคะ คือตำแหน่งของด้านข้างของแขนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ แขนเสื้ออยู่ช่วงบริเวณด้านด้านข้างของหัวไหล่อยู่ท่อนแขนนะคะ พอใส่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นชัดเลย จะเห็นชัดเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือหันข้างแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนะคะ นี่ เท่แบบนี้เลยค่ะ เวลาหันข้างนะคะ เพราะว่าแถบสีแดงจะอยู่ในนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ ด้านหลังเท่มากค่ะ สีสันสวยมากนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ก็จะมีเขียนชื่อทีมนะคะ Forza Club นะคะ นวนคร อย่างที่แจ้งอะค่ะว่าตัวหนังสืออะค่ะ พอมันมีมิติอะค่ะ จะทำให้ดูเท่มากขึ้น ให้เสื้อดูเท่มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวตัดขอบสีแดง มีรองพื้นสีขาว แล้วก็มีมิติเป็นเงาสีดำอีกทีหนึ่งอยู่บนพื้นเสื้อสีแดง โอ้ เท่มากนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยเสื้อสีขาวแล้วก็สีดำ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ คือโลโก้ของโลโก้ทีมนะคะ โลโก้ทีมของพี่ๆเขาสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คมชัดมากค่ะ นี่ค่ะ คือด้านหลังของตัวเสื้อ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะ ด้านหลังตัวเสื้อเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังจะเห็นสีสันเยอะกว่าด้านหน้านิดนึง เพราะว่าเขาจะมีด้านของแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อพอใส่แล้วเนี่ยจะอยู่ด้านข้างลำตัว แล้วก็จะมีแถบด้านข้างลำตัวเข้ามานะคะ ต่อมาเรามาดูงานแจ็คเก็ตกันนะคะ แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตอันนี้ก็เท่มากค่ะ ให้ดูก่อน นี่ค่ะ เรียบแต่หรูนะคะ หรูเพราะว่าเขาเล่นด้วยโลโก้สปอนเซอร์ แล้วก็แถบสีนะคะ เสื้อจริงนะคะ ก็จะเป็นสีที่เห็นเลยค่ะ คือเป็นสีดำล้วน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สามารถรูดซิปได้นะคะ รูดซิปถอดได้ทั้งตัวเลยค่ะ เอ่อ ถ้าอยากโชว์เสื้อด้านในก็รูดลงมาลึกๆได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังพอใส่ฮู้ดแบบนี้นะคะ ฮู้ดก็คือจะมีหมวกติดอยู่กับที่ตัวเสื้อด้วย แจ็คเก็ตมีทั้งแบบไม่มีหมวกกับแบบมีหมวกอยู่ที่ลูกค้าสั่งนะคะ สั่งได้หมดเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะของ Club Forza นะคะ ก็จะมีโลโก้ค่ะ โลโก้ใหญ่แล้วก็จะเห็นชัดมากนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ ว่าชอบแบบไหนสามารถสั่งได้ค่ะ ต่อมานะคะคือตัวเสื้อนะคะที่อยากให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะหันให้ดูนะคะว่าตัวเสื้อค่ะ ด้านข้างเขาจะเป็นสีส้มนะคะ อย่างที่ตอนนี้ลูกค้าเห็นตอนนี้ค่ะ จะเป็นสีดำใช่ไหมคะ แต่งานจริงแล้วของของเสื้อนะคะ จะเป็นมีแถบด้านข้างด้วย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้ทีมค่ะ โลโก้ทีมแล้วก็สปอนเซอร์ เสื้อจริงจะเป็นสีดำล้วนนะคะ <laughs> ในกล้องอาจจะดูสว่างสว่างไปนิดนึง แต่เสื้อจริงคือดำดำปีเลย ดำล้วนเลยนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือตรงแขนเสื้อทั้งสองด้านนะคะ จะมีสปอนเซอร์ค่ะใส่เข้ามา แล้วก็จะมีความพิเศษเพิ่มเติมก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือมีกระเป๋าด้วยนี่นะคะ สำหรับพี่ๆที่สั่งแจ็คเก็ตนะคะ และอยากได้แบบนี้ ก็สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็แจ้งว่าขอมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ล้วงเข้าไปได้เลย เก็บของเก็บอะไรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้มีซับกระเป๋าอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ของแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อของแจ็คเก็ตของพี่ๆที่ขับมอไซค์นะคะ ก็เป็นแขนจำเช่นกัน น่าจะช่วยเรื่องเวลาเราขับรถอะค่ะ เขาจะอยู่ที่ข้อมือพอดี มันจะทำให้ใส่แล้วพอดี ไม่ต้องกลัวว่าเสื้อจะเปิดออกมาเยอะแล้วลมเข้าเยอะนะคะ ตรงนี้ก็สั่งงานได้ค่ะ แถบเสื้อนะคะ เสื้อจะมีแถบก็คือเป็นแถบสีส้มแบบนี้นะคะ ให้ดู ถ้ามองด้านหน้าจะมองไม่เห็นนะคะ ต้องมองจากด้านด้านข้างลำตัว เนี่ยค่ะ จะเป็นแถบแบบนี้นะคะ นี่ แถบเสื้อสีส้มนะคะ ก็อยู่ที่ความชอบค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสีอื่นก็สั่งได้ค่ะ จะเอาเป็นสีส้มก็สั่งได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แขนเสื้อก็จะมีสปอนเซอร์ค่ะ อยู่ที่ดีไซน์เช่นกันค่ะ สามารถออกแบบได้ เพิ่มเติมให้นะคะ เป็นเรื่องของงานเย็บนะคะ งานเย็บของคุณภาพแบรนด์นะคะ ของภูสปอร์ตทุกตัวนะคะ งานเย็บจะเป็นตะเข็บแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สีจริงคือสีดำนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด สีจริงคือสีดำค่ะ เนี่ยค่ะ ตะเข็บงานเสื้อนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นตะเข็บแบบอย่างนี้นะคะ ทำให้เวลาขับแล้วขับรถ จะขับเร็วแค่ไหนหรือส่งลงเครื่องซักหรือว่าจะเย็บจะซักจะรีดนะคะ สบายใจได้เลยว่าเขาไม่ไม่หลุดไม่ลอกไม่ปิแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานคุณภาพจริงๆนะคะสำหรับงานเย็บ รวมไปถึงนะคะเอ่อเสื้อที่เป็นเสื้อขับมอไซค์ตัวที่เป็นสีแดงขาว แดงขาวตัวนั้นงานเย็บก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะคะ ทุกตัวจะเหมือนกันเลยก็คือว่า เป็นงานเย็บตะเข็บแบบสองชั้นนะคะ ถ้าทั่วไปร้านอื่นทั่วไปเขาจะเย็บแบบชั้นเดียวนะคะ แล้วมันจะทำให้ เอ่อเวลา ลงเครื่องหรือเวลาปั่นนะคะ เขาจะปีกได้นะคะ อันนี้เราก็ทำมาตรฐานให้พิเศษสำหรับลูกค้าร้านสนามศุภจริงๆนะคะ ก็จัดให้พิเศษค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้เสื้อทีมสวยๆแบบนี้นะคะ ทั้งเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อขับมอไซค์ เสื้อพิมพ์ลายทุกแบบเลยนะคะ ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็สามารถสั่งมาได้นะคะ อันนี้คือให้ดูแบบเต็มตัวนะคะ แล้วก็งานแบบด้านหันข้างนะคะ ว่าพอหันข้างแล้วงานเสื้อจะเป็นยังไง จริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าจะมีแถบนั่นเองนะคะ สวยมากนะคะ งานสีเสื้อสวยมาก ไว้พี่ๆได้ออกทริปออกกิจกรรมที่ ขับรถเที่ยวกันช่วยเหลือสังคมอีกสำหรับพี่ๆฟอร์ซ่านี่มีกิจกรรมช่วยสังคมด้วยนะคะ ก็เคยเคยเห็นภาพแล้วก็น่ารักดีค่ะ ขับทริปไปเที่ยวกันบรรยากาศดีมากสนุกมากนะคะ มีอัดคลิปวิดีโอมีอะไร ลองไป search หรือว่าถ้าใครมีรถฟอร์ซ่าขับอยู่แล้วนะคะ ลองเข้า